สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผอวาสนาภาคพิเศษนะคะผอรพสตหนองสองห้องนะคะวันนี้ก็ในกลุ่ม พวกเรานักศึกษาสามท่านนะคะคือนักศึกษาหลักสูตรศาสตร์สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนนะคะเวลารุ่นที่สองนะคะพวกเราขออนุญาตนะคะท่านผอวันนี้คือ ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องใน ที่เรียกว่าบทบาทนะคะในส่วน วันนี้เราไปคิดในส่วนของผอรพสตในในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสองห้องอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะคะโดยท่านผอวาสนาภาคพิเศษของเรานะคะ
สวัสดีค่ะท่านผอ ไม่ทราบว่าบทบาทหน้าที่ที่รับมอบหมายในปัจจุบันในตำแหน่งผอรพสตมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับบทบาทหน้าที่นะคะเราก็จะ แบ่งเป็นหนึ่งด้านบริหารนะคะ ก็จะเป็นการบริหารวางแผนบริหารจัดการทั้งด้านบุคลากรการเงินพัสดุ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการเอื้อให้บริการต่อสุขภาพของประชาชน อันที่สองก็คืองานด้านวิชาการ เราก็จะสนับสนุนทางวิชาการ พัฒนาองค์กรในในรพสตของเรานะคะ แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาร่วมกับชุมชนเพื่อการวิจัยปัญหาสุขภาพและมีการอบรมแล้วก็พัฒนาการด้านวิชาการแก่บุคลากรของเรา ด้านที่สามก็คืองานบริการแล้วก็เรื่องปฏิบัติ เราก็จะแบ่งเป็นการบริหารการบริการสาธารณสุขแบบผสมผสาน ซึ่งทุกรพสตเราก็ทำด้วยกันแบบแบบลักษณะแบบนี้ ของขอนแก่นเราเราก็ทำเป็นลักษณะของ การบริการแล้วก็งานอนามัยสิ่งแวดล้อมงานคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็งานด้านต่างๆสาสาธารณสุข ในในด้านงานพวกนี้เราก็เป็นลักษณะของการควบคุมกำกับกำกับแล้วก็ดูแล
ทราบว่างานที่ท่านได้ปฏิบัติในปัจจุบันมีอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับงานที่ทำในปัจจุบันนะคะก็ ปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะแล้วก็มีการ บริหารบริการแล้วก็การให้ วิชาการด้านวิชาการนะคะดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ เราทำงานด้วยความบูรณาการ ทั้งบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารแล้วก็ผู้ ปฏิบัตินะคะร่วมกันกับทีมงานในรพสตของเรา
ค่ะท่านคะไม่ทราบว่ารพสตหนองสองห้องนี้มีผลงานเด่นหรือว่ามีนวัตกรรมด้านไหนบ้างคะ
สำหรับผลงานเด่นของรพสตหนองสองห้องเราจะเด่นในเรื่องการควบคุมโรคนะคะเป็นตำบลที่ มีการบริการบูรณาการในการควบคุมโรคไข้เลือดออก โดยเรา ได้รับทุนจากอาจารย์ จาก
จากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ใช่ค่ะศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ในการตั้งต้นในการทำโครงการนะคะควบคุม โรคน้ำยุงลายแล้วก็ ตัวแก่ของยุงลาย โดยการ ใช้นวัตกรรมหยิบจับครัวค่ะ
แล้วก็ในในกิจกรรมของหยิบจับครัวนี่คือมีมีอะไรบ้างคะท่านผอคะที่ว่านวัตกรรมที่เราเรานำมาใช้เนี่ยค่ะ
ค่ะสำหรับนวัตกรรมหยิบจับครัวของเรานะคะเราจะ ใช้สิ่งทรัพยากรที่มีในในครัวของเราเช่น น้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาล้างจานจากสบู่หรือสบู่ที่เป็นสบู่เหลวแล้วก็ผงซักฟอกนะคะ ที่เป็นสารที่มีฟองเราจะนำมาผสมกับสมุนไพร แล้วก็ ดูอัตราส่วนที่พอเหมาะเพราะว่าเรามีการวิจัย ไม่ไม่ไม่ใช่กึ่งวิจัยแต่ว่าเป็นกึ่งทดลองใน ในการ ในการ พ่นนะคะเราใช้ฟอกกี้
ค่ะ
ค่ะอุปกรณ์คือใช้ฟอกกี้ในการพ่นพ่นตัวแก่หรือ แต่เวลา ที่เราออกชุมชน เราจะร่วมกับอสมในการใช้วัสดุอุปกรณ์นี้นะคะแจกจ่ายกับอสม ในในการ สำรวจร่วมกันสำรวจ สำรวจลูกน้ำยุงลายแล้วก็ในตัวแก่เราก็จะกำจัดตัวแก่โดยการ พ่น พ่นสารตัวนี้ใช่ค่ะเราใช้ฟอกกี้ในการฉีดพ่น
ฉีดพ่น
พ่นใส่ตัวแก่แล้วก็สามารถกำจัดในในระดับที่น่าพึงพอใจค่ะ
ครับ
ตามรูปด้านบนนะคะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเสริมท่านผออีกนิดนึงนะคะในการผสมในส่วนผสมของเรานะคะอย่างเช่นสมมติว่าเป็นสไลด์นะคะถ้าสไลด์คือเราต้องดูขนาดของฟอกกี้ด้วยค่ะว่าฟอกกี้ที่เราฉีดผ้าค่ะเนาะถ้าสมมติว่าเป็นฟอกกี้ขนาดปกติธรรมดาที่เราใช้สำหรับฉีดผ้าคือเราจะใช้ ตัวสไลด์หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ผสมน้ำก็คือเป็นขวดฟอกกี้เนาะแล้วก็ในการที่เราจะพ่นก็คือและอีกส่วนหนึ่งก็คืออีกหนึ่งและอีกหนึ่งส่วนก็คือจะเป็นน้ำที่เราใช้หมักตัวสมุนไพรนะคะจะมีตามรูปด้านบนค่ะคือเราจะหมักตัวสมุนไพรนะคะในในพื้นที่ของเราค่ะถ้าเป็นภาษาบ้านนอกก็จะเป็น เมดิตูละ
ผักอีต้นแห้ง
ผักอีตู้แห้งประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีรูปด้านบนลิงก์รูปด้านบนนะคะแล้วก็เราจะเอามาเอาจะเฉพาะใบนะคะแล้วก็ลำต้นใช้ลำต้นด้วยนะคะแล้วก็เอามา
ใช้หมดทุกส่วนคือทั้งต้น
ทั้งทั้งต้นแล้วก็คือเอามาหั่นหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาจะเอามาหมักใส่น้ำธรรมดาไว้ก่อนค่ะแล้วก็ในส่วนของน้ำค่ะเราจะเอามาผสมกับในตัวฟอกกี้แล้วก็ตัวตัวสไลด์อีกทีหนึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นถ้าเราออกชุมชนเนาะเราจะมีรูปด้านบนนะคะแล้วก็จะมีคลิปเนาะของในการทำนวัตกรรมตรงนี้นะคะที่ใช้ในชุมชนคือถ้าเราเข้าไปในห้องน้ำหรือในห้องเสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าแล้วก็ยุงมันจะชอบเกาะเนาะตรงไหนที่มันไม่มีนะคะแล้วก็จะใช้ฟอกกี้ค่ะฉีดพ่นแล้วก็ผลที่ได้คือตัวยุงอะค่ะมันก็จะตกมาตายเพราะว่ามีตรงฟอง
เอามาหมัก
ไป ไปจับแล้วฟองแล้ว
ท่ออากาศ
ท่ออากาศของของตัวยุงอะค่ะไปไปจับกับตัวปีกมันจะไม่สามารถที่จะบินได้นะคะในส่วนของนวัตกรรมตรงนี้เราก็ใช้มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ปกติแล้วเราก็จะจะเน้นให้อสมใช้อยู่ที่บ้านก่อนก่อนที่จะนำสู่ชุมชนเราเราจะให้อสมทดลอง ที่บ้านโดยการตื่นเช้ามาเวลาจะเข้าห้องน้ำนะคะ ทดสอบโดยการพ่นก่อนเข้าห้องน้ำจะทำให้ยุงที่มารบกวนที่มีอยู่ในผนังห้องน้ำ หล่นแล้วก็ตายต้องต้อง ยืนยันได้ว่าทั้งหล่นทั้งตายนะคะได้ผลมาก แล้วก็ช่วยช่วยยังไงช่วยในการเวลาเราเข้าห้องน้ำ ถ้าเราจะใช้สารเคมีเลย คนเราที่ไปนั่งห้องน้ำมันจะทนต่อสารเคมีไม่ได้ เราต้องใช้ในสิ่งที่มัน มันช่วยที่ไม่ให้เราได้รับพิษโดยตรงเราก็ต้องใช้แบบนี้ แต่วิธีการนี้ได้ผลคืออสมใช้แล้วนำไปสู่ชุมชน ชุมชนก็สามารถที่จะใช้แบบเดียวกันกับอสม ทางรพสตของเราก็ได้สนับสนุนโดยการใช้งบประมาณในส่วนของเราเราพสตเอง ในการผลิต ผลิต
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาใช่ค่ะ ผลิตน้ำยาแก่ทุกหมู่บ้านจำนวนเก้าหมู่บ้านนะคะเพื่อนำไป ใช้ให้เต็มพื้นที่
เป็นนวัตกรรมที่ดีครับน่าไปศึกษาครับ ครับผมแล้วที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคในการทำงานอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นปัญหาอุปสรรคในช่วงแรกที่เราถ่ายโอนมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะเราเราเข้ามาที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเรา ปัญหาของเราอันดับแรกคือขาดบุคลากรบุคลากรของเราจะขาด จะไม่เพียงพอหรือเป็นลักษณะคล้ายๆกันคือปัญหาคือบุคลากรของเรา คือเดิมจากกระทรวงสาธารณสุขเราก็ขาดอยู่แล้ว พอเราย้ายมาช่วงแรกเราก็หนึ่งบุคลากรเราไม่ครบ ค่ะ สองในการปฏิบัติงานในในพื้นที่ในโครงการก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนซึ่งจุดแข็งของรพสตหนองสองห้องก็คืออบต หนองสองห้อง ให้การสนับสนุนนะคะ ด้านงบประมาณแล้วก็ด้าน ความร่วมมือต่างๆเป็นอย่างดีเพราะว่ามีจุดแข็งนี่คือส่วนที่เราได้พัฒนาของรพสต ปัญหาของเรามีแค่ด้านบุคลากรนะคะงบประมาณในส่วนแรก เราก็มีงบประมาณมา รองท้อง งบประมาณเราเราก็มีมาพอสมควรอยู่นะคะในในด้านงบประมาณที่จากกระทรวงสาธารณสุขที่เรา ช่วยกันต้องบอกว่าช่วยกันนะคะช่วยกันได้ บันทึกข้อมูลอะไรต่างๆเนาะถ้าจะพูดถึงก็ช่วยกัน หารายได้
บันทึกบันทึก
นะคะ
อี เค ใช่ไหมครับ ที่ที่บันทึกแล้วก็เบิก อี เค
อยากเก็บช่วยกันแล้วก็
จัดเก็บรายได้ใช่ไหมครับ
รายได้ที่เป็นรายได้ของรพสต
ครับ
ก็ ให้ตอนแล้วก็พอใช้นะคะถือว่าโอเค
ค่ะประเด็นต่อไปนะคะ ไม่ทราบว่าท่านผอมีข้อเสนอแนะในการทำงานอะไรบ้างคะ
สำหรับข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงานนะคะ เนื่องจากว่าเราก็เพิ่งย้ายมาครอบครัวใหม่ถ้าจะพูดถึงว่าในส่วนที่เราขาด เราก็ ต้องศึกษานะคะก่อนอื่นเราก็ต้องศึกษาระเบียบที่เกี่ยวข้องของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นระเบียบการเงินการบัญชีระเบียบที่ ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานทุกทุกด้านเราก็ต้องไปศึกษาใหม่จากที่เราเคยศึกษาในระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขเราก็ต้อง มาอิงที่ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ระเบียบของท้องถิ่น ถามว่า มีปัญหาไหมปัญหาก็พอสมควรถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเริ่มต้นในระเบียบในส่วน ไหนก่อน นะคะอันที่สองก็คือเราก็จัดทำแผนงานนะคะ เราต้องจัดทำแผนงานแล้วก็แผนเงินบำรุงให้ครอบคลุมในทุกด้าน โดยอิงจากแผนยุทธศาสตร์ของอบจขอนแก่นของเรา
วันนี้นะคะเราพวกเราสามคนก็ขอขอบพระคุณท่านผอเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านผอวาสนาท่านผอเปิ้ลนะคะเสียสละเวลาอันมีค่าแล้วก็ ช่วยในการสนับสนุนนะคะในการเรียนของเรานะคะถ้าสมมติว่าท่านผอไม่อนุญาตให้ไปเรียน ในในส่วนตัวของดิฉันก็คงไม่ได้มาถึงจุดนี้นะคะในเรียนในวิชาแล้วก็ในเรียนใน ของวสสขอนแก่น วันนี้ค่ะพวกเราสามคนนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ให้ให้ความสำคัญของกับของพวกเราค่ะแล้วก็ในในส่วนของบทบาทหรือแนวคิดนะคะวันนี้ที่เราได้จากท่านผอก็อย่างน้อยๆก็จะ เป็นสิ่งเตือนใจเป็นสิ่งที่เราจะนำไปปฏิบัติต่อในครั้งต่อไปนะคะท่านพี่ๆมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ แต่ว่า
เราไม่มี
แต่ว่านวัตกรรมน่าไปศึกษาครับ
โอเคค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ